สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน สำหรับเดือนมีนาเนี้ยจะมีการย้ายของดาวสองดวงคือดาวเสาร์และดาวมฤตยู น้าหมอจะพูดถึงดาวเสาร์ย้ายอยู่ในภาพรวมของเดือนมีนาคม ส่วนดาวมฤตยูเนี่ยจะทำขึ้นในคลิป เพราะจะมีเรื่อง อธิบายเยอะ พบการย้ายของดาวมฤตยูเนี่ยอยู่นานถึง7 ปี การดูดวงเนี่ยเป็นแบบภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้ตรงกับบางคนหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะมันยังมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของแต่ละคนอีก ที่น้าหมอแนะนำให้ไปดูดวง กันเนี่ยก็เพราะว่าเวลาดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยจะมีผลกระทบทั้งด้านดีและด้านไม่ดีจะได้ตั้งรับกันทัน จะได้ใช้ชีวิตกันไม่ประมาท งั้นเรามาดูดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมกันนะคะ อันนี้มาดูก่อนว่า ในระยะเวลาที่ตอนนี้เดี๋ยวตั้งแต่ที่1ไปเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ย จะย้ายมาอยู่ที่เรือนที่ราศีกุมคือเรือนปัตตนิ เป็นระยะเวลา2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์อ่ะคือดาวเจ้าเรือนของอริ อริมาอยู่ที่ปัตตนิหมายความว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย จะก็หาคุณ แต่มาจากคู่ครองหุ้นส่วน หรือสัญญาต่างๆที่คุณได้ทำไว้ หรือเกิดจาก ครอบครัวทางด้านคู่ครองคุณเองก็ได้ หรือการค้ำประกันจากคนอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือต้องระวังระยะ2 ปีครึ่ง ก็มองว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้ แต่บางปัญหาคุณต้องใจเย็นๆนะเพราะมันไม่ได้แก้ทันทีทันใดมันจะต้องใช้ระยะเวลา ตั้งสติให้ดีเวลามีปัญหาเข้ามาหาคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ยคุณตั้งสติดีเลย แล้วเดี๋ยวคุณ มันจะมีวิธีให้แก้ไข อันนี้ไม่ต้องกลัว ให้คุณดูว่าปัญหาคุณมันเกิดจากอะไร ถ้ามันมีปัญหานะเพราะส่วนใหญ่ปัญหาเกิดมาจากคู่ครองคุณหุ้นส่วนคุณเองอะไร ดูเอากัน ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรบ้าง แล้วก็หาวิธีแก้ไขกันไป แล้วทีนี้เรื่องการงานเนี่ย ดาวการงานของคุณเนี่ย ดาวกัมมะคุณอยู่เรือนมรณะก็หมายความว่า ช่วงระยะเวลานี้นะ การงานของคุณก็จะมีการติดต่อการเดินทาง ติดต่อการเดินทางของคุณเกี่ยวกับเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนยกย้าย แต่สำหรับคนที่สายช่างเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหางานของคุณ หรือไปซ่อมแซมอะไรให้ลูกค้าของคุณนั่นแหละ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์อยู่ แล้วจนวันที่ 15 เนี่ยนะ ดาวกัมมะคือดาวศุกร์เนี่ย จะย้ายไปอยู่ที่เรือนศุภะ น้าหมอมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี มัน เหมือนกับ งานที่เราไปทำเนี่ย มันจะ ประสบในระยะเวลาช่วงสั้นๆ คือเดือนหนึ่ง เหมือนกับว่างานที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาสนับสนุนน่ะ มันประสบความสำเร็จดี มีผลดีกับตัวคุณน่ะ คือไม่มีผลเสีย เพราะเป็นอยู่ในเรือนคู่มิตร ก็เลยส่งเสริมกันไป เกื้อกูลกันไป ให้งานคุณประสบความสำเร็จ หรือในระยะเดือนหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะมีงานเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะคุณไปดูงานอะไร ก็ได้เหมือนกัน แล้วพอวันที่ 11 เนี่ย ดาวพุธคุณย้ายเนี่ย พุธคุณย้ายไปเรือนมรณะ หมายความว่า คุณ วันที่ 11 ดาวพุธย้ายเป็นระยะเวลา 1 เดือน คุณจะต้องเขาเรียกนะจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจากการเดินทาง เกิดจาก การรักษาพยาบาลของตัวคุณเอง แล้วก็ เป็นค่าใช้จ่าย ในเรื่องของ บุตรหลานบริวารก็เป็นไปได้หมดเลย แล้วพอวัน ที่ 15 เนี่ย ดาวที่คุณย้ายละ ตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งอริ หมายความว่าไอ้ติดโทษนะคะ โทษที ตัวคุณไปอยู่เรือนมรณะ หมายความว่าณเวลานั้นน่ะ ตัวคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวติดต่อกับเรื่องงานอะไรของคุณประมาณเนี้ย แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อย มันจะมีเรื่องของ ความดันสายตา เลือด หัวใจ ฟันกระดูก คุณต้องระวัง หรือปวดท้อง โรคกระเพาะอะไรประมาณนี้ อันนี้คุณต้องระวังเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ย การเงินน่ะ ดูแล้วว่าช่วงนี้จะหมดไปกับค่าใช้จ่ายส่วนตัว คู่ครอง แล้วสำหรับคนที่ลงทุนไว้เนี่ย มันก็ต้องมีเงินฟักเงินไปลงทุนเพิ่มอีก แต่ผลตอบแทนก็ยังไม่กลับมาให้เราเห็นนะ ประมาณเนี้ย ต้อง เขาเรียกว่านะ ก็ต้องระวังหน่อยในการที่จะลงทุนทำอะไร เพราะว่าบางทีถ้าคน มีรายได้ทางเดียว รายได้ สมมติว่ามีรายได้จากเงินเดือนเนี่ย ทางเดียวเนี่ย ก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายให้ดีๆ เพราะเดี๋ยวเดือนมันไม่หมุนไม่พอใช้มันจะเกิดปัญหาต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไปรูดบัตรเครดิตอะไรกันประมาณนี้ มันก็สะสมหนี้ให้เราอีก อันนี้ต้องระวังการใช้จ่ายเลย ดูลิสต์รายการที่ว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เป็นค่าฟุ่มเฟือยเนี่ย พยายามตัด มันจะช่วยให้คุณเบาลงไปบ้าง ไม่มากก็น้อยแหละ นะหมอว่านะ แล้วการเสี่ยงโชคนี่ก็ยังมองแล้วว่า ก็ยังไม่เหมาะเสี่ยงโชคเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพอ วันที่ 13 มีนาพระเกตย้ายมาอยู่เรือนกระดุมพระ คุณอาจจะได้เงินอะไรที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ อาจจะเกิดจากเสี่ยงโชคก็ได้นะ ช่วงนั้นนะประมาณ 13 มีนาไปสัก2 เดือนเนี่ย คุณก็ ดูสังเกตการเอา แต่ว่าถ้าก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนไปเสี่ยงโชคอะไรเดี๋ยวลงทุนมากนะ เดี๋ยวเผื่อพื้นชะตาเดิมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นขึ้นมา มันมีดาวอะไรไปขัดกันอีก คุณก็จะเสียเยอะ ถ้าอยากจะเล่นก็ซื้อทิ้งไว้ สักใบสองใบติดไว้เฉยๆก็พอ นอกจากคือแล้วคุณก็ตั้งใจทำงานคุณน่ะ บางทีงานคุณในจ็อบที่รับมาเป็นจ็อบอะอาจจะมีงานเข้ามารับจ็อบเล็กๆเข้ามาประมาณเนี้ย อันนั้นอะซ่อมแซมอะไรทำอะไรก็เกิดเงินแล้ว อันนี้ดีกว่า เรื่อง การเงินนี่ก็คงไม่มีอะไรละ มาเรื่องของความรัก ช่วงนี้ปัตตนิสุภะเนี่ย มันจะไป ก้ำกึ่งอยู่กับ ที่อาริในปัตตนิใช่ไหม คืออริปัตตนิมัน2 ปีครึ่ง แต่ตอนนี้ปัตตนิสุภะอยู่ประมาณปีครึ่ง ซึ่งเดี๋ยวตุลาเนี่ย ดาวปัตตนิคุณเนี่ยจะย้ายแล้ว จะย้ายมาอยู่ที่เรือนมรณะแล้ว ทีเนี้ย มันก็จะเริ่มส่งปัญหาหลายๆเรื่องแล้ว ทีนี้แต่ใจเย็นว่าช่วงนี้คือมันยังไม่มีปัญหาอะไรมาก ถึงมีปัญหาเข้ามาคุณก็สามารถแก้ไขได้ แบบที่น้าหมอบอกอ่ะ คุณใจเย็น ดูที่ปัญหาว่ามันเกิดจากปัญหาอะไร ไตร่ตรองให้ดี ใช้ความคิด มีสติกับมันนะ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แต่บางปัญหามันต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่แก้วันสองวันได้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันเนี้ย มันก็จะมีปัญหาอะไรกัน ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย ต้องระวัง จะมีคน มีเจ้าของมาชอบ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่าย ประมาณนี้ก็ต้องระวังไป แต่ถ้าหาคู่ผ่านแอป ก็ต้องระวังพวกสแกมเมอร์ อาจจะมีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ ที่เขาจะมีวิธีหลอกเงินคุณ หลอกให้คุณลงทุนอะไรนี้ต้องระวัง แต่น้าหมอก็ไม่ได้ว่าห้ามนะ เพราะว่าสมมติมีคนเข้ามาคุยกับคุณจริง เราก็คุยเขาได้ ในฐานะเพื่อนก็ต้องเว้นระยะห่างให้ชัดเจนว่าคือเพื่อน แต่ถ้าจะพัฒนาไปในเป็นเรื่องมาเป็นชีวิตคู่ น้าหมอเขาเตือนดูสักนิดว่าให้ดูว่า ครอบครัวเขาเป็นยังไง ครอบครัวคุณเป็นยังไง ต่างชาติต่างศาสนาไหม มันจะมีข้อจำกัดเกี่ยวเรื่องทางศาสนาหรือเปล่า ไลฟ์สไตล์ นิสัยของคนสองคนเนี่ย ไปด้วยกันได้เปล่า อย่างเช่นสมมุตินะ ถ้าตัวคุณชอบที่จะ ไปทำบุญไปไหว้พระอะไรเงี้ยแต่อีกฝั่งนึงเนี่ย ตกเย็นมาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน ไอ้ตอนเป็นแฟนกันน่ะมันก็มีปัญหาหรอก คุณก็ทนเขาได้แต่ตอนที่ถ้าคุณคิดคนเนี้ยมาเป็นคู่ชีวิตคุณแต่งงานไปเนี่ย เขากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกเฮฮาปาร์ตี้ตอนเย็นไม่ได้สนใจคุณ คำถามนึงว่าคุณรับได้หรือเปล่า ถ้าคุณคิดได้ว่ารับเขาได้นะ คุณก็แต่งงานเลย แต่ยังยอมรับก่อนนะว่าการใช้ชีวิตคู่อ่ะมันไม่ใช่แค่10 ปีนะ บางคู่ใช้กัน 30-40 ปีนะคุณจะทนสภาพแบบนี้ได้ไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณทนได้ก็รับก็เลือกเขาเพราะว่าถ้าดาวจังหวะเดินดีไม่ได้ปัญหาหรอกถ้าจังหวะดาวเดินไม่ดีปัญหาเกิดขึ้นแน่ในระหว่างทาง ที่คุณใช้ชีวิตคู่ เพราะการใช้ชีวิตคู่เนี่ยไม่ใช่เป็นการ นับต่อจากชีวิตโสดนะ เป็นการเริ่มต้นนับจากศูนย์ใหม่เลย เป็นการที่ต้องมาปรับเปลี่ยน นิสัยของคนสองคน เพื่อที่จะประคองชีวิตคู่ให้ไปรอด อันนี้นะบอกพูดนะ ก็คือขอเตือนไว้กัน ส่วนคนที่ไม่มีคู่ผิดหวังเรื่องความรัก ไปดูหมอ แล้วถ้าคนในดวงชะตาเขาบอกว่า ดาวความรักเสียหรือมีเกณฑ์พินทุบาท หรือเกณฑ์อะไรที่เราไม่สามารถมีคู่ได้เนี่ย ให้ไปโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเงินและการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะอันนั้นจะมีความสุขมากเลย ถึงจะมีปากเสียงกับพ่อแม่บ้างงอนกันบ้างอันนี้ก็คือพ่อแม่เรา ใช่ไหมพ่อแม่เขาก็ยังให้อภัยเราได้ อันนี้มันน่าจะไม่น่ามีปัญหามากน่าจะมีความสุขด้วยถ้าปัญหาเรื่องงานเราก็สามารถแก้ไขได้ก็คือ มันก็งานของเราเงินก็เงินของเราถ้าจะหมดการซื้อใช้จ่ายซื้อของซื้อใช้ของใช้ส่วนตัวก็ไม่เคยว่าเรา อันนั้นดีกว่าน้าหมอว่าน่าจะเป็น สิ่งที่สบายใจมากที่สุด ทีนี้ก็เรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่องสุขภาพต้องระวังเรื่องของ ฟัน หน้าอก น้ำในร่างกาย กระดูก ภูมิแพ้เข่ามดลูกต่อมลูกหมากเนี่ย ก็ต้องระวังนะ แล้วก็เรื่องความเครียดความเครียดก็คือแนะนำเลยว่ามันมีกิจกรรมคลายเครียดเยอะแยะคือดูหนังฟังเพลงร้องเพลง เต้นรำ แต่อีกอย่างที่น้าหมอแนะนำนี่คือการนั่งสมาธิมันช่วยล้างพลังงานลบให้ผู้คนได้นะคุณต้องลองไปทำดูกันเอง ทีนี้ก็มีเรื่องที่เตือน เรื่องที่เตือนคือถ้าการไปดูหมอเนี่ยแล้วมีคน เขาทักหมอดูทักว่าคุณ ดวงไม่ดีนะ มีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์นะ อันนี้ดูมีสตินะหมอว่าคุณไปทำบุญ ถวายสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวรคุณก็ได้ คุณจะได้สบายใจขึ้นหรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ขอพรท่าน 2ก็คือการไปไหว้พ่อแม่ และคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กๆไปขอพรเขาแล้วก็ล้างเท้าเขาอาบน้ำล้างเท้าเขามาอาบ 3ผ้าถุงแม่คุณอะ มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าลงไปนะ มันจะช่วยปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีออกไปได้บ้าง 4ก็เรียกว่าสิ่งใกล้ตัวพวกคุณเลยคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้พวกคุณต้องลองไปทำดูว่าจะช่วยคุณ ได้บ้างในเรื่องอะไร พวกคุณจะรู้ตัวของคุณเองสิ่งเนี้ย นี่นะหมอก็คือแนะนำ ทีนี้นะหมอมองว่า สุดท้ายเนี่ยนะหมอว่า ชีวิตคือการเดินทางนะ ถนนของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน โรยกลีบกุหลาบ ขรุขระถนนลูกรังดินแดงขึ้นเขาลงห้วย มันเป็นแบบทดสอบอย่างดีเพื่อที่จะให้คุณน่ะ ผ่านไปได้ ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ อย่าท้ออย่าถอยขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ จงยิ้มให้ตัวเองไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่นยิ้มของตัวเองอาจจะเป็นการ สร้างพลังงานบวกให้พวกคุณที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะคะ น้าหมอก็อยากฝากบอกกับทุกคนว่าจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวกมันจะทำให้เกิดปัญญามีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป และยังไงถ้ามีเสียงต่างๆที่เข้ามารบกวนอย่างไรหมอก็ต้องขอโทษด้วยนะคะณที่นี้ ขอบคุณนะคะ